โยนกระเป๋าเตะเขย่าบอล
DJ.
DJ บุญโชติ 8 คือนักฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลก สวัสดีครับท่านผู้ชม ทำไมผมประกาศตัวว่าเป็นนักฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลก มันมีที่มาที่ไปนะครับ ไม่ได้พูดลอยๆ อันดับแรกคือผมมีสติปัญญาและความพละกำลังความสามารถตั้งแต่เล็กๆ ในการที่มีจินตนาการ และมีสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ว่าจะคิดอยู่เสมอว่าทำไมอย่างโน้นอย่างนี้ทำไมเป็นเหตุผลอะไรอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เล็กๆ และนั่นก็คือจุดกำเนิดของ DJ บุญโชติ 8 สุดยอดนักฟุตบอลเอกของโลก กล่าวคือ ณ ปัจจุบันนี้ผมสามารถที่จะคิดสูตรการเตะฟุตบอลแนวใหม่ของโลก ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวของโลก ยังไม่เคยมีใครที่เป็นอัจฉริยะและใช้สมองเจาะเข้าไปในการที่จะสร้างเทคนิคหรือสร้างหลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ที่จะเข้ามาเตะฟุตบอล แต่ผมเป็นคนแรกของโลกที่ทำสำเร็จ และผมใช้สูตรทางเลขาคณิตทางวิทยาศาสตร์การคำนวณเข้ามา และผสมผสานกับพละกำลังที่แข็งแกร่งของผมทำให้ผมสามารถฝึกฝน และก็จากการฝึกฝนก็ได้พบท่าต่างๆ ซึ่งไม่มีในโลก ซึ่งดังนั้นผมจึงเหนือกว่าทุกคนในโลกที่เป็นนักฟุตบอล บุญโชติ บุญธนารักษพงศ์ บุญโชติ 8 on YouTube and Google บุญโชติ Genius 8